สวัสดีครับ วันนี้พามาเลาะหายิงปลาชะโดอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้หมายอีกลูกนะครับบ่อทรายอีกลูกหนึ่งไม่ใช่ หมายบ่อทรายเหมือนคลิปที่แล้วครับ เดี๋ยวมารับชมกันดีกว่าว่าจะมีตัวยิงหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ยิงหลุดเอ้ยไม่ยิงหลุดครับยิงไม่โดนไปตัวหนึ่งเลยย้ายหมาย ปลามาไซเลยครับมาตามหาชะโดใหญ่ดีกว่า มาดูหมายตรงนี้ครับ หมายไม่สวยครับ เป็นร่องน้ำไหลลงมาแล้ว เป็นดินพังแล้วเป็นคอลอดเข้ามาจากบ่อทราย หมายสวยนะครับ มารอติดตามผลงานกันดีกว่าครับ เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงปากอ่าวเมื่อกี้สักพักหนึ่ง ไม่มีตัวเข้ามานะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เราย้ายหมายเข้ามาใน ห้างที่ผมมาทำไว้ใหม่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวดูทางเข้าครับ หมายจะเป็นแบบ เลาะขอบบ่อมาเรื่อยๆครับ จะเป็นพุ่มพุ่มพุ่มอย่างเงี้ย ชะโดก็น่าจะเลาะลิ่งดีครับแบบเนี้ย ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ระยะทางที่เดินไป ห้างก็ราวๆ200-300 เมตรครับ ปากบ่อมีคนยิงเยอะครับปลามันก็จะเปรียวๆหน่อยผมเลยหยิบมายิงท้ายบ่อ ต้องแหวกป่าเข้ามา เปิดหมายใหม่ครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปอยู่ที่ ห้างเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงห้างแล้วครับ มาเดินไปสักพักหนึ่ง มันจะเป็นแบบ ทางน้ำไหลลงเหมือนเดิม เหมือนแบบห้างเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ เนี่ยจะเป็นพุ่มแบบนี้เลย สวยๆครับ จะพุ่มเป็นชานลงไป เนี่ยเป็นพุ่มไม้หักล้มลงไป หน้ามีชะโดมาอยู่มากครับ นี่ครับ ต้นไม้ต้นนู้นครับบนยอดครับผมจะขึ้นไปนั่ง ถึงแล้วครับห้างใหม่ครับห้างนี้เพิ่งจะมาทำไว้ครับ ห้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลย เห็นไม้งามนะตรงนั้นมองได้แต่ทางซ้ายครับ แล้วผมจะไปนั่งง่างทางขวา มองได้ตรงๆมันจะเป็น ป่ากระถิน ที่น้ำท่วมขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ต้องรับชมกันไปเรื่อยครับ ขึ้นมาถึงหมายแล้วครับ นี่ครับหมายว่าจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นอ่าวใหญ่ตรงนี้น้ำลึกมาก เนี่ยตรงนี้น้ำจะลึกครับ น่ามีตัวลอยมาจังครับ จะมาติดตามครับว่า มีปลาเข้ามาให้เรายิงหรือเปล่าครับ นู่นครับพี่น้อง ปลาอะไรโยกหลักไม่รู้ครับ แล้วปลานิลที่นี่ไซส์2 โล 3 โลครับใหญ่ๆครับ แต่มันก็ไม่เคยขึ้นล่องหรือลอยมาให้ยิงเลยไม่เคยเห็นเลย มันยังโยกอยู่เลย โยกหลักวันแล้ว เดี๋ยวมารอติดตามผลงานกันว่าจะมีชะโดขึ้นมาจิบให้เรายิงหรือเปล่า นั่งมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่เห็นแววปลาสักตัวหนึ่ง มีแต่ยี่สกสวายขึ้นอยู่ข้างนอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มาลุ้นกันต่ออีกสักพักครับ ถ้าไม่มีตัวก็จะได้ย้ายห้างครับ2 ชั่วโมงครับยังเงียบอยู่เลย หัวปลาแล้วครับ อ้าว อะไรไม่ใช่หัวปลา เอ็งเรียกกูยิงลากไม้ กูจะหมุนหัวปลาจะหายเลย กูนึกกำลังจะเจ็บใช้ลิง เอาพี่น้องยิง ลากอันนี้เขาแล้ว ลากอะไรวะเนี่ยสโหน แสบเลย นี่ครับพี่น้อง จังหวะเมื่อกี้แดดมันหุบด้วย แล้วมันอยู่ใต้พุ่มเป็นเงาเห็นไหม ผมก็กะว่าหัวจะโดเลยกำลังเจ็บ พลาดแล้วเรายิงลาก ท่านสโหนซะแล้ว เงียบครับ2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราย้ายหมายไปฝั่งนู้นดีกว่า ตรงแมคโครนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า จะเลาะไปข้างหนึ่ง ทางไปไม่ได้ครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ